อืมนี่ปลาแรดค่ะแม่ปลาแรด
กี่โมง
โอ้โหยังไงไม่รู้
แม่น้ำ
เดี๋ยวไปเลาะเองมา
เปียกปูนนะไม่ลองเอาจะอร่อยป่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลาะ
ตัวอย่างใหญ่เลยอะ
เปียกปูนหวานดี
ร้านเด็กอ่ะ
นี่ตัวเล็ก
นี่ว่างี้
นี่ตัวเล็กเหรอ
อืม
นี่เข้าใหม่
ตกลงเมื่อกี้ไข่ไหม ไม่ใช่
ว้าว
เอาขายสองตัวสองโล
แล้วมันก็เอาปลาตะเพียนไปขายนะให้ปลาในหมออ่ะมันเอาตะเพียนไปแล้วก็ด้วย
ฮะ
เดี๋ยว
มันเอาตะเพียนไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
ควักไส้
ตะเพียนได้กิโลอ่ะ
ห้าโล
ตะเพียนอ่ะจำกิโลเราเหรอ
อืม
น้อยนะ
หนึ่งก็พอมันจะอะไรอ่ะ
ไม่ปลา
แต่จะคิดเอาไปโลไม่เหรอ
อืมที่ต้องไปโลหกโล
ทีนี้นี่โหลเนี่ยช่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันปอนต่อปอนเลย
สามสี่
ช่างมันเวลาเก้านาฬิกา
ตัดหัวออกไป
ตัดคีบ
นี่ อืม
โอ้โหหงายบับเรียบร้อยมันหย่อนเลยว่ะ
นี่
ต้องมีตะแกรง
นี่คนทำปลาเป็นค่ะเนี่ย
ลาก
ไม่แกไม้ไผ่อ่ะไอ้ปาล์มตัดไม้ไผ่อ่ะมาสานให้หน่อยดิ
ร้อย ตัวละร้อย
โอ้โห ตัวละร้อยเลยว่ะ
แห้งเลย
เอ๊ะ
เมื่อกี้กูช่างได้โลเดียวเอง
บัง
โลยี่สิบ
อืมต้องไปซื้อน้ำมันแล้วมั้งเนี่ยวิ่งรถไปซื้อน้ำมันมาสักขวดสิ
น่ะงานใหญ่แล้วกู
เลือดสาด
อ้าวยาย เลือดแล้วน่ะ
ดูว่า
จริงวะน่ะ เลือดปลาหรือเลือดคนวะน่ะ
อืม
ไม่รู้ผสมกันไป
เลือดผสมกันไปเลือดยายอะสิน่ะ
อ้าว
ทำได้ไง
อืมโหเราอุตส่าห์อัดวิดีโอบอกมืออาชีพ
มืออาชีพ
เลือดซะแล้ว
ไม่จริงๆเราก็เงียบไปซะเขาก็ไม่รู้อยู่แล้ว เราไปพูดใส่ในนั้นน่ะ
เลือดปลาซะก็จบใช่ไหม
เออ เราไม่เข้าท่า
เหรอ
ไหนดีกว่า
ไอ้ไอ้ให้ให้ให้แม่เขาเกลือไปเลยใช่ไหมเนี่ย
เขาทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
จะทอดไปเฉยๆนะ
อ๋ออ๋อนี่อ๋อนี่แปรรูปให้
เขาจะทอดให้เลย แปรรูปให้เลย
ไอ้ยะ
ถอดไปเฉยหรือ
ไปถึง
ทอด
จะเอาแช่น้ำแข็งไป
อ้าวใครจะทอดล่ะทีเนี้ย
ปล่อยแม่มันนะปล่อยมันเถอะลูก
อืม
เห็นบ้านอีกเขาอะไรเงี้ยเขาเยอะนะคนนั้นน่ะ บอกให้แวะไปน่ะ
ทอดงอปลาเกลือปลาเกลือมันก็ทอดไม่สนใจ
ว่าแต่ไม่ฝากไปอีกบ้านไง
ก็แบ่งๆกันไปนั่นน่ะ
น
อืม
ไม่รู้ว่ะใช้
ะ
ก็เตรียมไปแล้วกัน
ไปเถอะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปให้กันเอง
ทำไมอ่ะ
เช็ดเช็ดไปก่อน
เองจะเอาปลาไอ้คนนี้ไปตัวเดียวก็พอจะละ
นี่
โอ้โห
อ๋อผมได้จาระเม็ดตัว
อืม
นอกนั้นแวะไปให้เขาเนี่ยฝากไปเนี่ยนะ
อืม
ของเขาห้าหกตัวกัน
อืม
ไม่เก็บตังค์ทางไหน
ผมก็เรียก
เก็บตังค์ทางไหนจ๊ะ
เก็บตังค์ที่โอ
โอ้
ลูกเมียน้อยจริงๆเลย
เอ้ยกูนี่คุ้มกับเขาเลยนะเนี่ยกูดูทรงแล้วเนี่ย
ลูกเมียน้อยจริงๆเลย
ได้กันได้เลยว่ะฮะ
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยชื่ออะไร
มีน้ำใจที่ไปฝาก
อ๋อมีน้ำใจ
อ๋อ
แพร
ด้วย มีน้ำใจ
เออ
เรือนแพ
พี่ฝากพี่ฝากน้อง
มาซื้อปลามาฝาก
เนี่ยเนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาพูดอย่างนี้เนี่ยแต่เวลาเราไปแล้วเราเขาโทรวิดีโอคอลมาเรียกกูฝากไปให้มึงมันไม่เอาไปหรอกกูก็บอกมันต้องเอาไปเนี่ยเขาพูดความดีความชอบเขาตัว
อืม
อ้าว
คนเนี้ยเขาอยู่เป็น
นะ
ไม่งั้นพยอมันจะตาย
เออ
เอานั่นไง
นะวันนี้เขาอยู่เป็น อุตส่าห์เนี่ยเสียสละเลยวันนี้ต้องเป็นจริงๆขายใหญ่มาด้วยเนี่ย
อืม
เอาขาใหญ่ด้วย
รอบรอบรอบหนักเลย วันเนี้ย ก็ยังเสียสละไม่ไป
น่ะอยู่ทำปลาให้
ยังไม่ได้เวลาเลยบ่าห้าโมงนู่น
อ๋อ
อ๋อ
ห้าโมง
เขาก็ลุ้นในเราว่ามึงกลับสักทีมึงกลับสักทีอ๋อ
เออ
หัวเราะ
อ๋ออ๋ออ๋อมึงกลับสักที
เออ
ตอนนี้ก็ทำเป็นใจเย็นนะพบปั๊บไปแค่นั้นแหละรีบล้างหน้าสตาร์ทรถเลยอ่ะ
เดินไม่ทันใจก็ต้องเอารถไป
ขาลูก
เออ
มีคนเลี้ยงปัดแล้วด้วยอ่ะ
อืมปาดสบายแล้ว
อืม
สบายละ
คล่องเลยนะ
รอกันหูตาแฉะเลย
เนี่ยเชือกเชือกอะไรไปผูกก็ได้
เช้ากลับ แน่นอนจริง
เช้ากลับ ไก่เคยมีทอดกินเขา
นั่นไง
เล็งมาแล้วด้วยวางมาแล้วด้วยเนี่ยนี่พูดมานี่คือเรื่องจริง
อะไร วางไว้แล้วมีไข่ มีฮอทดอก
นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง พอเขาเล็งแล้วมึงซื้ออะไรมามั่งเขาเล็งแล้วแต่วานแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ที่เลือดอะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวรีบ
ไก่ไก่ตีน
ลายว่ะ ง่ายง่ายว่ะ
ล้างกองเทล้างกองเทตุ่มตุ่มมาจะอาบน้ำแล้ว
แพ้ไปแล้ว